สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ประการที่สองครับ ในทฤษฎีนี้เนี่ยเขา เน้นในส่วนที่มีผลกระทบสูง ผลกระทบสูงแปลว่าอะไรครับหลักการนี้ชี้ให้เห็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์เนี่ยมักจะมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความพยายามหรือของการลงทุนลงแรงนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับการรับใช้ของเรา นะครับการทำกิจกรรมของเราในการทำงานของเราแต่ละวัน พระคัมภีร์พูดอย่างนี้ครับพระเยซูตรัสว่าเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทกับเราและเราติดสนิทกับเขานั้นคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วท่านหลายจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเน้นในด้านที่มันเกิดผลกระทบสูงมากพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าคนคนนั้นจะเกิดผลมากถ้าเขาอะไรครับถ้าเขาเชื่อมกับพระเยซูเขาติดสนิทกับพระเยซูเหมือนกับแขนงที่ติดกับเถาองุ่น ฉะนั้นตรงนี้ครับถ้าเราจับประเด็นที่สำคัญนี้ได้ความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เรามีกับพระเจ้านะครับ มีผลกระทบสูงมาก เพราะอะไรพระคัมภีร์บอกว่าคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วเจ้าไหนจะเกิดผลไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการรับใช้หรือการบริการ เราต้องเชื่อมต่อกับพระเยซูครับเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเยซูติดสนิทกับพระเยซู ฉะนั้นคำถามก็คือว่าพื้นที่ใดในชีวิตของเรานะครับ ที่เราทำแล้วเนี่ย ส่งผลกระทบมากที่สุด ถ้าพื้นที่นั่นพื้นที่นั้นนะครับเรายังบอกว่าไม่ใช่พระเจ้านี่นะ ก็ยังไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นที่นั้นน่ะที่เราใช้ในการที่จะส่งผลกระทบมากที่สุด ก็คือต้องเริ่มต้นที่ติดสนิทกับพระเยซู นะครับการที่เราเนี่ยใช้เวลากับพระเจ้านะครับในทุกๆเช้าก่อนที่เราจะทำงาน มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะอะไรครับมันจะส่งผลกระทบสูง และนี่คือความเชื่อศรัทธาที่เกิดขึ้นเพราะพระเยซูเป็นคนตรัสเองเป็นผู้ที่ตรัสเองครับถ้าเรา มุ่งเน้นในเรื่องการติดสนิทกับพระเจ้านะครับพื้นที่ชีวิตของเราเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อชีวิตของคนอื่นมันส่งผลต่อการที่เราจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา นะครับ พระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่อยู่ในพระธรรมมัทธิวยี่สิบห้าเนี่ยนะครับเขาพูดถึงอุปมาเรื่องเงินตะลันครับ นะอุปมาเรื่องเงินตะลัน เงินตะลันนี่นะครับ ถ้าถามว่าเราได้รับบทเรียนอะไรมั่ง นะครับก็คือว่า คนที่ได้รับหนึ่งตะลันนะครับหลายๆท่านคงทราบเรื่องนี้นะ เขาไม่ได้มุ่งเน้น ส่วนที่มีผลกระทบสูงเขาคิดว่าเขาเอาไป ฝังไว้ใต้ดินก็พอเงินมันไม่หายไปแต่เขาไม่ได้คิดในเชิง ในเชิงเศรษฐศาสตร์ว่าเงินมันลดลงทุกวันทุกวันใช่ไหมครับมูลค่าของมันเนี่ยลดลงทุกวันทุกวันเพราะว่าค่าครองชีพหรือว่าเงินเฟ้อมันขึ้น คุณฝังไว้เก็บไว้ใต้ดินเนี่ยมันไม่ได้มีมูลค่ามันไม่ได้แลกของนะครับได้เท่ากับ เมื่อครั้งในอดีต แต่ว่าคนที่เอาไปลงทุนนะครับเขา มุ่งเน้นที่จะเกิดผลกระทบสูงมากในการลงทุนตรงนั้น ฉะนั้นตรงนี้เขาเลยเกิดผลอุปมาเรื่องเงินตะลันนะครับในพระคัมภีร์บอกว่าเขาลงทุนห้าตะลันเขาได้อีกห้าตะลันอีกคนหนึ่งลงทุนสองตะลันก็ได้กลับมาอีกสองตะลัน นะครับเพราะชีวิตของเราเนี่ยเราต้องมุ่งเน้นในส่วนที่มีผลกระทบสูงนะครับนั่นคือการที่เราจะต้องติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าประการที่สามครับ ประการที่สามคือประเมินและปรับลำดับความสำคัญครับ พระคัมภีร์ข้อนี้ได้พูดชัดเจนครับว่า มารีเนี่ยเขาได้เห็นความสำคัญตรงนี้ก่อน นะครับนั่นคือการจัด priorities ในชีวิตของเรา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปด้วยกันนะครับตั้งแต่เราเห็นผลกระทบสูงตั้งแต่เรา ลงทุนในความพยายามต่างๆมันก็จะต่อเนื่องไปที่ว่าเราเห็นถึงความสำคัญ นะครับของสิ่งที่เราทำและความสำคัญที่สุดเนี่ยต้องรีบทำก่อน นะครับสำคัญที่ต้องรีบทำก่อนในพระธรรมหนึ่งโครินธ์นะครับได้พูดอย่างนี้ว่าบนรากนั้นถ้าใครจะก่อขึ้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งฟางมีหกประการนะครับ ทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งฟางการงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็นเพราะวันพิพากษาจะสำแดงให้เห็นคือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟและไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไรถ้าข้อสิบสี่ที่สำคัญนะถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้คนนั้นก็จะได้บำเหน็จ นะครับนี่คือการประเมินนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยมัวแต่ไปยุ่งทำงานนะครับในอันดับที่สี่ ห้า หกนะก็คือไม้หญ้าแห้งฟางนะบำเหน็จจะไม่มี แต่ถ้าใครเนี่ยเลือกทำทองคำเงินเพชรพลอยพวกนี้จะมีบำเหน็จ นั่นคือสิ่งที่มันไม่ไหม้ไฟนะและในข้อสิบสี่บอกว่าการงานของใครที่ก่อที่ก่อขึ้นเนี่ยทนอยู่ได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าการงานของเขาเนี่ยมันมีผลยั่งยืน นะครับมันเกิดความยั่งยืนและมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำทุกวันนี้นะครับมีผลกระทบ ชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนคลื่นกระทบฝั่งไหมหรือว่ามันมีผลกระทบทำให้ชีวิตของคนเนี่ยดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงและยั่งยืนนั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดครับนี่คือการประเมินและปรับลำดับความสำคัญ นะครับ สุดท้ายครับ สุดท้ายนี้ พระคัมภีร์บอกว่าให้เราไว้วางใจในพระเจ้าถ้าต้องการเกิดผลยี่สิบ แปดสิบนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าหลักการเนี่ยเตือนเราว่าพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งทรัพยากรและแหล่งของผลลัพธ์ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะมุ่งเน้นไปสิ่งสำคัญนั้นทำหนึ่ง สอง สามแล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยนะครับ wrap up เลยอยู่ที่พระเจ้าพระเจ้าประทานพรทุกอย่างได้ผมอยากจะเชิญพวกเราอ่านพร้อมๆกันดีไหมครับพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเชิญอ่านพร้อมกันครับและพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้นเพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอท่านยังจะมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วย เราไว้วางใจพระเจ้าตรงนี้เมื่อเราทำหนึ่ง สอง สามนะครับหลักการยี่สิบ แปดสิบจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะอะไรครับพระเจ้าจะอวยพร นะครับสถานที่ทำงานของเราแห่งนี้องค์กรเราแห่งนี้พระเจ้าจะอวยพรเมื่อเรา ติดสนิทกับพระเจ้าเมื่อเรา เห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเรามุ่งความพยายามของเราในส่วนที่ดีที่สุดจะเกิดผลลัพธ์ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนครับเมื่อเราเน้นไปสิ่งสำคัญลงทุนในพื้นที่ที่มีผลกระทบสูงพระเจ้าจะจัดเตรียมและอวยพรสิ่งที่เราต้องการและอวยพรความพยายามของเราด้วยความสำเร็จที่แท้จริงนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าความแข็งแกร่งของเราแต่ขึ้นกับพระคุณและการจัดเตรียมของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราไว้วางใจในพระเจ้าหลักการยี่สิบ แปดสิบนี่นะครับให้บทเรียนที่มีคุณค่าในฝ่ายวิญญาณของเรานะครับ ในชีวิตประจำวันของเราก็เหมือนกันไม่เพียงแต่องค์กรใหญ่ชีวิตเล็กๆของเรานี่นะครับ เราก็ต้อง มุ่งเน้นความพยายามเข้าถึงแก่นแท้ความพยายามว่าพยายามแบบไหนนะครับจะเกิดผลมากที่สุด นะครับความพยายามแบบไหนเกิดผลมากที่สุดนะ แล้วก็เราจะต้องเข้าถึงผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดประสิทธิภาพดีที่สุดเราต้องเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดให้มาก่อนเสมอและในสุดสุดท้ายนะครับเราไว้วางใจพระเจ้าว่าเราทำดีแล้วพระเจ้าจะอวยพรเรา นะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ชีวิตของมารีและมาธาซึ่งเป็นตัวอย่างให้ข้าพเจ้าหลายที่จะไขว่คว้าแสวงหาไล่ล่าสิ่งที่ดีที่สุดก่อนเสมอ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดช่วยให้หลักการยี่สิบ แปดสิบนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจ ในทุกๆครั้งที่ข้าพเจ้าหลายจะละจะละความพยายาม จะท้อแท้ใจขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาเสริมกำลังใจหนุนใจ ฟื้นฟูใจของเราให้เราที่จะไม่ท้อและเพื่อที่ข้าพเจ้าหลายนั้นจะรับการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ข้าพเจ้าจะได้บินขึ้นด้วยปีกของนกอินทรีวิ่งเดินที่ไม่เหนื่อยล้าและอ่อนเพลียขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอวยพรท่านผู้บริหารอวยพร ผู้นำในทุกๆระดับขอพระเจ้าอวยพรให้ทั้งหลายจะมีสติปัญญากำลังวังชาและความสามารถที่มาจากพระองค์ในการตัดสินใจในการดำเนินเรื่องราวต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นที่ถวายเกียรติกับพระเจ้า ข้าหลายจึงขอมอบชีวิตของข้าหลายให้อยู่ในพระคุณในความรักของพระองค์และในพระพรที่มาจากเบื้องบนด้วยกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เป็นเวลาที่มีค่า วันต่อวันกับพระเยซู ผู้ที่ข้ารักและเชิดชู ได้ใกล้ชิดและอธิษฐาน นมัสการพระองค์ เติมใจเต็มล้นด้วยพระคำ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟู รับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ เป็นเวลาที่มีค่า วันต่อวันกับพระเยซู ผู้ที่ข้ารักและเชิดชู ได้ใกล้ชิดและอธิษฐาน นมัสการพระองค์ เติมใจเต็มล้นด้วยพระคำ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟู รับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟูรับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ วันเวลาที่เหลืออยู่ ขออยู่เพื่อพระองค์ วันต่อวัน กับพระเยซู วันเวลาที่เหลืออยู่ ขออยู่เพื่อพระองค์ วันต่อวัน กับพระเยซู